สวัสดีค่ะ พบกับติ๊บสันติมาเทพหัสดิน ณ อยุธยาค่ะ วันนี้ติ๊บก็ได้มีโอกาสเดินทางร่วมมากับบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนมามอบรอยยิ้มให้กับน้องๆณที่แห่งนี้ค่ะ สถานพักพิงเด็กกำพร้าบ้านหทัยรัก ซึ่งวันนี้ค่ะทางภูเขาทองก็ได้เตรียมเมนูอร่อยๆ รวมถึงกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนจะสนุกถูกอกถูกใจน้องๆสักแค่ไหนต้องไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ สถานพักพิงเด็กกำพร้าบ้านหทัยรัก ก่อตั้งขึ้นโดยมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า อยู่ในซอยหทัยราษฎร์ ห้าสิบ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ซึ่งได้ให้การอนุเคราะห์กับเด็กกำพร้าหญิงอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบแปด ปี ที่ประสบปัญหาทางครอบครัวเพื่อให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเอง และสามารถอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้ในอนาคตครับ
คุณผู้ชมคะสถานพักพิงเด็กกำพร้าบ้านหทัยรักแห่งนี้ค่ะ จะมีจุดเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็มีวัตถุประสงค์ใดในการก่อตั้งขึ้นมานะคะ ต้องไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับท่านผู้นี้ค่ะ คุณอเนกเหมเสริมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะอยากจะเรียนสอบถามค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการตั้งสถานพักพิงแห่งนี้นะคะสำหรับเด็กๆค่ะ เกิดมาจากอะไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
เราคิดทำบ้านหทัยรักนี้ขึ้นมาเนี่ยบนแนวคิดของภาพรวมที่เราทำงานเด็กกำพร้าโดยองค์กรแม่คือมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเราให้การช่วยเหลือในลักษณะของการช่วยเหลือเป็นครั้งคราวไปเยี่ยมเยียนทีนี้เราก็คิดกันว่าทำอย่างไรที่เราจะมีการเลี้ยงดูเด็กกำพร้าครบวงจรแปลว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนแล้วก็รวมถึงวิถีชีวิตของเขาทั้งหมด การศึกษาทั้งภาคศาสนาสามัญแล้วก็วิชาชีพ
ค่ะวันนี้ค่ะทางภูเขาทองก็นำกิจกรรมรวมถึงอาหารฮาลาลมาเลี้ยงน้องๆนะคะ ไม่ทราบว่ารู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง
รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็เรารู้สึกดีใจที่มีองค์กรอย่างภูเขาทองเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมและที่สำคัญที่สุดเห็นความสำคัญของเด็กกำพร้าทั้งการที่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาเยี่ยมมาทำกิจกรรมเอาอาหารดีๆมาให้กับเขาเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือความรู้สึกที่เขาดีใจ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอเนกมากนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลน้องๆ และไม่ขัดต่อหลักศาสนาของน้องๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
ไม่เพียงแค่ขนมและกิจกรรมที่ทีมงานภูเขาทองนำมาให้น้องๆได้สนุกสนานและเต็มไปด้วยรอยยิ้มกันเท่านั้นนะครับ ทางภูเขาทองก็ได้นำเมนูอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการ และถูกหลักศาสนามาปรุงให้น้องๆได้รับประทานกันในมื้อกลางวันนี้ด้วยล่ะครับ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาทานอาหารกลางวันของน้องๆกันแล้วนะคะ ยังไงติ๊บขอตัวไปช่วยพี่ๆภูเขาทองตักอาหารให้น้องๆกันก่อนค่ะ
นอกจากทีมงานภูเขาทองแล้ว ในวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมานี้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนำสิ่งของมามอบให้กับน้องๆบ้านหทัยรัก รวมถึงตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากคุณติ๊บพิธีกรสาวสวยของเราอีกด้วยล่ะครับ
ชอบเกมส่งตุ๊กตา
ก็คือปกติเนี่ยทางบริษัทเราจะจัดกิจกรรมทุกๆปีอยู่แล้วนะคะของวันเด็ก แต่ว่าปีนี้คือเราอยากจะมาลองเลี้ยงที่บ้านหทัยรัฐดูบ้าง เพราะว่า น้องๆเนี่ยเป็นชาวอิสลาม แล้วก็วันนี้เราก็นำผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยมาปรุงอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันโดยเมนูเนี่ยทำให้น้องๆที่เป็นอิสลามเนี่ยค่ะรับประทานได้โดยถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามอะค่ะก็คืออยากจะให้น้องๆเป็นเด็กดีแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะเพื่อจะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปอะค่ะ
สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีคือคำขวัญวันเด็กในปีนี้ค่ะ และจากการที่ติ๊บได้มาทำกิจกรรมร่วมกับภูเขาทองในวันนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆค่ะ ไม่ว่าเชื้อชาติใดศาสนาไหนก็ล้วนแต่เป็นผ้าขาวที่ต้องการความรักและความเอาใจใส่ทุกๆคนค่ะ ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับติ๊บแล้วก็กิจกรรมดีๆของภูเขาทองได้ใหม่ในคราวหน้าค่ะ ตอนนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ